สวัสดีค่ะ พบกับเนมในช่องเนมฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศก็ดีมากเลยค่ะ ก็ วันนี้เนมจะมาเสนอเจ้าตัวนี้เลยค่ะ รุ่น Everest Sport ค่ะ ตัวนี้เพิ่มแพ็คมาค่ะอ่ะ ราคาเพิ่มแพ็คอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเนมจะพาไปชมดูว่าเจ้าตัวนี้มีแต่งอะไรกันบ้างนะคะ มากันที่ฝั่งกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้เรียกว่า แต่งวิกเตอร์ค่ะ นี่คือหน้าวิกเตอร์ทั้งคันนะคะ ก็จะมีไฟสามจุด ถ้าเปิดประตูออกมาไฟไฟมันจะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีคำว่า เอเวอเรสต์นี่ตัวสีนูน ค่ะ แล้วก็จะมีตัวอักษร F O R D แบบนี้ค่ะ ตัววิกเตอร์นี่นะคะ มันมีตรงไหนบ้าง ก็มีตั้งแต่ช่วงข้างบนนี้ลงมาถึงตัว กันชนค่ะ กันชนหน้าเลย แล้วเนมก็จะใส่ตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยค่ะ เพื่อให้ไฟมันดูคมดูชัดดูเด่นยิ่งขึ้นค่ะ โอเคตัวนี้มีเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเนมจะพาไปชมดู ในส่วนของล้อค่ะ ค่ะ ซุ้มล้อตัวนี้ก็ขนาดอยู่ที่ สามนิ้วนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นลายแบบลายสี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมเว้นระยะนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็บอกเนมได้ บางคนคือเขาก็ใช้แบบว่าเป็น ลวดลายแบบเรียบๆอะค่ะ ส่วนล้อล้อตัวนี้เป็นล้อเดิมนะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนอะไรมา ล้อเดิมก็สวยงามอยู่แล้วค่ะ มาจากโรงงาน รุ่นนี้เป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ให้พละกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยว นี่ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวฉุกเฉินค่ะ ที่ปัดน้ำฝนลืมเลย ที่ปัดน้ำฝนนะคะ เป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ค่ะ แล้วเนมก็จะแถมเบ้ารองมือให้ด้วยค่ะ เพื่อที่ หลีกเลี่ยงการขีดข่วน แล้วก็รอยรอยนิ้วมือหรือว่ารอยขีดข่วนอะไรเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีตัวคำว่า เอเวอเรสต์สีแดงตรงนี้ค่ะ ส่วนบันไดข้างนี่ก็มีมาให้อยู่แล้วค่ะ ตัวด้านข้างของอประตูก็จะมีสัญลักษณ์สปอร์ตอยู่ด้านนี้ค่ะ เนมก็จะแถมตัวกันศาสตร์ค่ะ ตัวกันศาสตร์ตรงนี้ด้วย แล้วก็เป็นราวหลังคานะคะ ค่ะ คันนี้ก็ แต่งสี ดำล้วน แล้วเดี๋ยวเนมจะพาไปต่อกันที่ด้านหลังค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ เนมก็จะใส่แต่งชุดครอบไฟหลังให้ค่ะ เพื่อให้สีไฟมันดูเด่นดูชัด มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ลายของไฟนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ ก็ตัวเอเวอเรสต์เนี่ยนะคะ และก็จะมีตัวอักษร อ่าเอเวอเรสต์ตรงนี้ค่ะเป็นสี เทาค่ะ สีเทาเงาเงา และมีสัญลักษณ์ฟอร์ดตรงนี้ค่ะ ด้านหลังให้ แล้วก็จะมีตัวกล้องถอยหลังให้ด้วยค่ะตัวนี้ กันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายวิกเตอร์เหมือนด้านหน้าเลยค่ะ ก็ท่อ ในมาในส่วนของท่อนะคะ ลูกค้าสามารถ เลือกได้ค่ะว่าจะเอาลายแบบไหน แต่ ลูกค้า ของเนมท่านนี้ก็จะแต่งเป็นท่อ ลวดลายแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีตัว สัญลักษณ์สปอร์ตแบบนี้ให้ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เนมก็ลืมบอกในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นระบบเตะเปิดนะคะ นี่ถ้าเรามีกุญแจอยู่ในตัวรถอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ย เว้นระยะประมาณนี้ค่ะ มันก็จะ เตะเปิดให้เราอยู่แล้วค่ะ จะเป็นแบบระบบอัตโนมัติค่ะ อันนี้ ค่ะ ในส่วนของเบาะข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะพับ เป็นแบบว่าพับมือนะคะ ตัวนี้ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าค่ะ โอเค ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมีเป็นระบบปรับไฟฟ้าด้านหลังค่ะ พอเวลาปิดเราก็ปิดแค่ตรงนี้ นี่ค่ะ มาในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะครอบเป็นพลาสติก อ่ามันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีประโยชน์ประโยชน์อย่างไร ที่มันไม่ใช่เหล็ก เพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันเนี่ย คือเหล็กข้างในเนี่ย ถ้ามันโดนกับเหล็ก มันก็จะเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาค่ะ มันก็เลยต้องติดตั้งเป็นตัวพลาสติกค่ะ แบบนี้ทุกรุ่น โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเนมจะไปต่อ อีกนิดนึงค่ะ ด้านในค่ะ มาในส่วนของ อ ตัวจับประตูข้างนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของ Ford ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่าจับแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นคือจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็มีตัวปิด กระจก เปิดปิดกระจกอยู่ด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเนมจะพามาต่อกันที่ด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยไฟฟ้านี้ Ford มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะคะ มาในส่วนของหน้าจอนะคะ ตัวนี้เพิ่มแพ็คมา ปกติหน้าจอมันอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ แต่เพิ่มแพ็คมา มันก็อยู่ที่ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ ก็เล่นได้ปกติเลย เนี่ยคุณต้องการอะไรคุณก็อ่ะถ้าสมมติว่าคุณ จะไป เปิดโฟนอ่ะคุณก็เปิดโฟนได้เลย นี่มันก็จะมีการโทรออกให้ แต่ว่าถ้ายกเลิกก็ แค่กดออกแบบนี้ค่ะ หรือจะ เปิดเพลงแบบนี้ก็ได้ นี่ก็จะมีเพลงขึ้นมา แต่ตอนเราต้องเชื่อมต่อนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็รองรับ Wireless Apple CarPlay Android Auto Sync สี่ แต่เขาทำเป็นระบบเสียงภาษาไทยนะคะ พร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี นี่ช่องต่อ ยู เอส บี ตรงนี้ค่ะ มันจะมีอยู่ สี่ ตำแหน่งค่ะ ส่วนลำโพง ลำโพงในรอบตัวรอบรถนะคะ ก็จะมีอยู่ แปด ตำแหน่ง จะมีด้านหน้า ตรงกลาง แล้วก็ด้านหลังค่ะ โอเค ในส่วนของเกียร์นะคะ ก็เป็นตัวเกียร์ออโต้ค่ะ อ่า เป็นเกียร์ หก สปีดค่ะ ส่วนเบรกมือก็เป็นเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แค่กดปลายนิ้วมือก็ได้แล้วค่ะ แล้วก็นี่ก็คือ อ่า โหมดการขับขี่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีที่วางแก้วให้ตรงนี้ค่ะ ส่วนแอร์ก็รูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ หน้าตาหน้าจอ Ford Everest นะ เอ้ย Everest Sport นะคะ ก็เป็นหน้าตาแบบใหม่ รูปร่างใหม่แบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้สปอร์ตอยู่ติดกับเบาะเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเจ้าตัวนี้ที่เพิ่มแพ็ค B มา แล้วก็แต่งชุดวิกเตอร์ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ทักมาหาเนมได้นะคะ เดี๋ยวเนมจะทิ้งไลน์ ไอ ดี เบอร์โทรไว้ค่ะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ ก็สอบถามเนมมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้เนมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ